สวัสดีพี่น้อง ตอนสายๆครับผม นี่กำลังใหญ่แมคโครมาครับ ครับผม ทีมงานเรา ครับ เอาแมคโครลงครับผมเนี่ยได้ครับบอก กำลังลงครับผม
อย่าเพิ่งเข้า วางใกล้ๆใกล้ๆพออย่าถึงเดินลงมา เดินลงมา เดินลงมา
เสี่ยเดฟมาลงเองครับผม นะ
มาลงมาลงไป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 เลย ลงไปลงไปลงไปเดินไปเดินไปเดินไป เดินไปเดินไปเดินไปอีกเดินไป พอพอ พอ เอาแขนขึ้น ไปไม่ต้องตกใจไม่ต้องตื่นมันรถเลี้ยวกว้าง คิดหมด มาเดินลงมาเลยเดินลงมาก่อน เดินลงมาเดินลงมาเดินลงมา พออย่าเม็ดมาทางนี้ หันตัวดูนี่หันมาทางนี้ละ หันทางนี้ นายจะได้มองเห็นทาง เออน่ะ มาเดินลงมาที่นี่นั่นแหละเดินตามนั่นแหละเดินลงมา เดินมาจะป่วยอยู่ขั้นที่สามมันน่ะ เดินลงมา ถึงขั้นที่สามก็หยุด ยืนเอาไว้ใจยืนเอาไว้ใจมากนะ ที่พูดเขายืดแขนออกไป ยืดแขนออกไปเดินมาได้เนี่ย ไปเลยเป็นเข้าไปในเลยเข้าไปในเลย
แกให้เลี่ยงทางก่อนครับผม เนาะ ว่าทางเป็นรอยรถเกี่ยวครับ แมคโครปั๊บก่อน กลับมาที่เดิมครับผมเนาะหลังจากบ่อหน้าพาณิชย์เราเรียบร้อยแล้ว บ่อตกปลาเนาะ ตอนนี้ก็หน้าพาณิชย์แกก็จะเอาปลาปล่อยแล้วก็ รอให้พี่น้องปลาตัวใหญ่กับพี่น้อง FC เราได้มาตกเนาะ ตอนนี้ก็ย้ายมา บ่อที่จกแต่พี่กายครับว่า เขาจะเอาสระ เอาน้ำ ไปปลูกหอยเนาะ
เออลูกตั้งให้ก่อนตั้งให้ก่อนเลย เอาละ เดินเพิ่ม เดินไม่ทางเลยลูกนั่นแหละ
ปูทางครับปูทาง ครับปูทางครับ
ลงทางเขาอ่ะ
พี่น้องลงมือเลยเนาะ นี่ครับผม